โอ้ยเจ็บจังเลย ไปหาหมอดีกว่าเดี๋ยวโดนกระทืบอีก เจ็บก็เจ็บ ไปแล้ว
ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยว่ะ
ทาแผลหน่อยครับหมอ
ได้เลยครับ เข้าไปด้านในเลย
คุณหมอครับ ผมขอบิดก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนครับ ไปก่อนนะครับ ผมมีธุระ
ครับ
มาซื้อเหล้าดีกว่า
เอาอะไรดีครับคุณลูกค้า
เอาเหล้าสองขวดดิไอ้สัส
ได้เลยครับ
เอามาด่วนๆ
กูขอบิดละกันนะไอ้สัตว์กูไปแล้ว
ไอ้สัตว์บิดกูไอ้เหี้ยอย่าให้เจอหน้าอีกนะ
เฮ้ยมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มาซื้อเหล้ายังไงล่ะไอ้ลีโอเหี้ยอย่าเสือก
มึงจะขโมยไม่ได้ มึงเจอกูเลยเว้ย
ทำไมวะกูจะขโมยแล้วเรื่องของกูไอ้เหี้ยลีโอ
ไอ้สัตว์ถ้าพูดแบบนี้มึงมาซัดกันหน่อยดิ
ก็มาดิไอ้เหี้ยลีโอ
เอื้อเข้ามากันอีกรอบดิ กูเจ็บหลายรอบละมาซักกันอีกรอบดิอีอ่ะ
มาดิไอลีโอ เอื้อ
เป็นไงล่ะฮะโดนเข้าไป
เข้ามาอีกรอบดิไอลีโอ ไม่ไหวและเจ็บ
ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาโอ้ไอ้เหี้ยเจ็บตั้งเยอะ
เจ็บว่ะไอ้สัตว์ กลับดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย
หยุดนะไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกแกตีกันอีกแล้ว
เอื้อ
กลับบ้านดีกว่าเว้ย
เฮ้ยหิวตีนว่ะอยากแดกส้นตีนนี่
เอาเฮ้ยคนเมากาวมาดักอะไรแถวบ้านกูอีกเนี่ยไอสัตว์
ก็หิวตีนไงวะ
ถ้าอยากแดกส้นตีนมากก็มาแดกส้นตีนกูไหมไอ้เหี้ย อยากกระทืบคนอยู่พอดีเลย ทีหลังก็อย่าห้าวกับกู กูไม่ชอบไอสัตว์ กลับบ้านดีกว่าไอสัตว์